ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ ผมมา รีวิวนาฬิกาเรือนใหม่ของผมครับ ดูนะครับดูก่อนครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ นี่ใส่ข้อมือนะครับ ดูนะครับดูรวมๆนะครับผมว่าผมชอบมากเลยนะครับไม่ว่าเราจะใส่กับ เนี่ยผมใส่เสื้อ ลิขสิทธิ์ของชอเนี่ยนะครับ มันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนาฬิกาครับนี่นะครับ นี่ ก็มี ห่วงสองอันนะครับตามมาตรฐานนะครับเราใส่เข้าไปในนี้นะ ตรงนี้สวยเงานะครับดูนะครับ เหมาะสำหรับผู้ชายคือถ้าเกิดผู้ชายบางคนอ่ะอยากจะใส่ในใส่นาฬิกาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็แนวมีแนวยาวประมาณนี้นะครับต้องซื้อเป็นอันนี้นะครับ ดูแขนผมนะครับ ใส่แล้วมันจะขึ้นนะครับเหมาะกับผู้ชายนะครับ อ่ะเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ ส่วนปุ่มนะครับนี่เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับดึงออกมา แล้วเวลาเราปรับ ปรับวันที่นี่คือดึงขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ดึงขึ้นมา step หนึ่งนะครับตรงนี้จะ ปรับวันที่นะครับ เนี่ยมันจะไม่ก้องแกงครับรู้สึกได้เลยมันมีกึ๊บกึ๊บ กึ๊บ กึ๊บอย่างนี้นะครับ นี่ ดีทีเดียวครับก็มีวันที่นะครับ ให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับ ไป อ่า วันนี้วันที่หกนะครับ นี่ส่วนเข็มจะเป็นสีออก น้ำเงินนะครับเข็มเนี่ย second hand หรือเข็มวินาทีนี้นะครับแล้วก็เข็ม สั้นเข็มยาวนะครับ short short pin long pin นะครับ แล้วก็จะมี ยี่ห้ออยู่นะครับ Chenxi นะครับข้างล่างข้างบนนะครับส่วนตัวอักษรนี่จะเป็นโรมันนะครับชัดไหมครับ นี่ ตัวอักษรเป็นอักษรโรมันนะครับ ได้ความคลาสสิกสวยงามนะครับ ดูด้านข้างครับ ดูนะครับ ด้านหลังก็อย่างนี้นะครับ ก็ถูกใจผมมากทีเดียวครับก็ซื้อไว้ใส่เองนี่แหละครับ นะครับใครสนใจก็ลองกดดูที่ สินค้าได้นะครับ ที่มันจะมีขึ้นอยู่ข้างๆคลิปอะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ใช่ตะกร้านะมันเป็นคล้ายๆรถเข็นอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวนี้ YouTube เขาจะมีขึ้นให้นะครับนี่นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ